ไม่มีใครคิดว่าการเดินจะทำให้คนทั้งเมืองร้องไห้ได้ แต่วันนั้นมันเกิดขึ้นจริง เด็กชายออทิสติกวัย 8 ขวบ ที่ไม่พูด ไม่สบตา และแทบไม่ตอบสนองต่อโลกภายนอก ยืนอยู่ริมถนนท่ามกลางผู้คนนับร้อย ที่เฝ้ารอคณะพระสงฆ์จากกิจกรรม Walk for Peace ที่เดินทางไกลกว่า 2,300 ไมล์จาก Fort Worth มุ่งหน้าไปยัง Washington DC วันที่ 100 ของการเดิน ตรงกับช่วงที่พวกท่านผ่านเมือง Richmond และสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ขบวนพระเดินผ่าน แต่มันเหมือนเวลาทั้งเมืองหยุดนิ่ง เพื่อดูบางอย่างที่หัวใจมนุษย์โหยหามานานโดยไม่รู้ตัว แม่ของเด็กคนนั้นบอกว่า นี่คือโอกาสครั้งเดียวในชีวิต เธอไม่ได้ขอให้ลูกพูดได้ ไม่ได้ขอปาฏิหาริย์ใหญ่โต เธอแค่หวังว่าลูกจะได้สัมผัสพลังสงบจากพระ เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยข่าวร้าย ความโกรธและความแตกแยก เธออยากให้ลูกได้อยู่ในพื้นที่ที่ผู้คนมารวมตัวกัน เพื่อสันติภาพเท่านั้นเอง ผู้คนรอบตัวเธอไม่รู้จักกัน บางคนมาจากต่างรัฐ บางคนขับรถเป็นชั่วโมง บางคนถือดอกไม้ บางคนยืนเงียบๆ บางคนร้องไห้ตั้งแต่พระยังมาไม่ถึง ไม่มีเวที ไม่มีคอนเสิร์ต ไม่มีของแจก ไม่มีนักการเมืองหาเสียง มีแค่ถนนยาว พระเดินช้าๆ และฝูงชนที่เงียบผิดปกติ แล้วช่วงเวลานั้นก็มาถึง พระรูปหนึ่งหยุด เดินเข้ามาใกล้เด็กชาย ก้มลงอย่างอ่อนโยน มือที่ผ่านการเดินนับพันกิโลเมตร ยกขึ้นอวยพรเบาๆ เด็กที่แทบไม่แสดงอารมณ์ ยกมือขึ้นไหว้แบบที่แม่ไม่เคยเห็นมาก่อน แม่ร้องไห้ คนรอบข้างร้องไห้ ช่างภาพกดชัตเตอร์ แต่ไม่มีใครพูดอะไร เสียงเดียวที่มีคือเสียงลมหายใจของคนที่เพิ่งรู้ตัวว่า หัวใจตัวเองยังอ่อนโยนได้อยู่ นี่ไม่ใช่เรื่องศาสนา ไม่ใช่เรื่องพิธีกรรม ไม่ใช่เรื่องปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติ แต่มันคือช่วงเวลาที่มนุษย์จำนวนมาก หยุดเกลียดกันชั่วคราว เพื่อยืนอยู่ด้วยกันโดยไม่มีเงื่อนไข ไม่มีความเห็นทางการเมือง ไม่มีสีผิว ไม่มีศาสนา มีแค่คำว่า peace และนี่คือคำถามที่เรื่องนี้โยนกลับมาหาเราทุกคน หลังจากพระเดินผ่าน หลังจากน้ำตาแห้ง หลังจากฝูงชนสลายตัว เราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไหม หรือเราจะพกความสงบหนึ่งก้าวกลับไปใช้ในชีวิตจริง เพราะบางทีการเดินทางไกลที่สุดอาจไม่ใช่จากเท็กซัสถึง DC แต่อาจเป็นจากหัวใจที่วุ่นวายไปสู่หัวใจที่สงบ และมันเริ่มต้นได้จากลมหายใจเดียว ถ้าใครมองจากภายนอก มันดูเหมือนเหตุการณ์เล็กๆ แค่กลุ่มพระกำลังเดินผ่านเมืองหนึ่งในอเมริกา แต่ถ้าคุณยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ คุณจะรู้ว่ามันไม่ใช่เหตุการณ์ มันคือพลังงานบางอย่างที่คนจำนวนมากรับรู้พร้อมกันโดยไม่ต้องอธิบาย ผู้คนไม่ได้มาดูด้วยความอยากรู้ความเห็นแบบงานโชว์ พวกเขามาด้วยความรู้สึกลึกๆว่า ฉันต้องมาอยู่ตรงนี้ บางคนบอกว่าตามดูการเดินทางนี้มาตั้งแต่วันแรกที่ออกจาก Fort Worth เห็นพระเดินกลางแดด กลางฝน ผ่านเมืองเล็กเมืองใหญ่ ผ่านพื้นที่ที่ไม่มีใครสนใจ ผ่านถนนยาวที่ไม่มีแม้แต่คนดู แต่พวกท่านก็ยังเดิน วันแล้ววันเล่า ไม่มีโฆษณา ไม่มีสปอนเซอร์ ไม่มีดราม่า มีแค่เท้าเปล่าหรือรองเท้าแตะ กับจังหวะก้าวที่ช้าแต่มั่นคง และนั่นแหละที่ทำให้ผู้คนเริ่มติดตาม เพราะในโลกที่ทุกอย่างเร็ว เสียงดังและแข่งขัน การเห็นใครบางคนเดินช้าๆ เพื่อสันติภาพ กลายเป็นภาพที่สะเทือนใจอย่างประหลาด พอขบวนมาถึง Richmond บรรยากาศเปลี่ยนไปทันที ถนนที่ปกติเต็มไปด้วยรถ กลายเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยผู้คนยืนเงียบๆ บางคนกอดลูก บางคนจับมือกัน บางคนถือป้ายเขียนว่า peace บางคนแค่มายืนแล้วปล่อยให้น้ำตาไหล ไม่มีใครบอกให้เงียบ แต่ทุกคนเงียบเองโดยอัตโนมัติ ราวกับรู้ว่าช่วงเวลานี้ไม่ต้องใช้เสียง แม่ของเด็กออทิสติกที่ยืนรอลูกอยู่นั้น เธอไม่ได้พูดเรื่องศาสนา เธอไม่ได้พูดเรื่องการเมือง เธอแค่พูดว่า โลกนี้โหดไปสำหรับเด็กแบบเขา ฉันแค่อยากให้เขาได้อยู่ในพลังงานที่อ่อนโยนบ้าง คำพูดนั้นสะท้อนใจพ่อแม่หลายคนที่อยู่ตรงนั้น เพราะในใจลึกๆ ทุกคนรู้ว่าเด็กๆกำลังโตในโลกที่เต็มไปด้วยความโกรธ ความเร่งรีบและความแตกแยก การที่พวกเขาได้เห็นผู้ใหญ่จำนวนมากมารวมตัวกันเพื่อสันติภาพ จึงเป็นบทเรียนที่ไม่มีในห้องเรียนไหน หลายคนพูดเหมือนกันว่า สิ่งที่กระทบใจไม่ใช่แค่พระ แต่คือผู้คนรอบตัว คนแปลกหน้าที่ยื่นดอกไม้ให้กัน คนที่ช่วยกันจัดที่ยืนให้เด็ก คนที่ยิ้มให้กันโดยไม่รู้จักชื่อ คนที่ปกติอาจเดินผ่านกันโดยไม่เคยมองหน้า แต่วันนั้นกลับยืนอยู่ด้วยกันอย่างเป็นมิตร ราวกับสันติภาพไม่ได้อยู่ที่ปลายทางอย่าง Washington DC แต่อยู่ตรงช่วงเวลาที่คนไม่แปลกหน้าต่อกันอีกต่อไป เสียงหนึ่งในฝูงชนพูดเบาๆว่า มันติดเชื้อ ไม่ใช่เชื้อโรค แต่เป็นเชื้อแห่งความอ่อนโยน แค่เห็นรอยยิ้มของคนข้างๆ ใจก็อ่อนลง แค่เห็นพระเดินช้าๆ ใจก็ช้าลงตาม ทั้งที่โลกภายนอกยังวุ่นวายเหมือนเดิม ข่าวร้ายยังมีเหมือนเดิม ปัญหายังไม่หายไปไหน แต่ช่วงเวลาสั้นๆนั้นทำให้ผู้คนจำได้ว่า มนุษย์ยังเลือกความสงบได้ บางคนบอกว่าเขามาเพราะเห็นในโซเชียล บางคนมาเพราะเพื่อนชวน บางคนมาเพราะบังเอิญผ่านแล้วรถติด แต่พอได้ยืนอยู่ตรงนั้น ทุกคนรู้สึกเหมือนกันว่า ฉันไม่ได้มาผิดที่ มันเหมือนมีบางอย่างในใจที่ถูกเรียกออกมา บางอย่างที่เราอาจลืมไปนานว่าเคยมี ความเมตตาแบบไม่ต้องมีเหตุผล และนี่คือสิ่งที่ทำให้การเดินของพระ ไม่ใช่แค่การเดินทางทางกาย แต่มันคือการเดินทางทางใจของคนดูด้วย ทุกก้าวของพระเหมือนดึงใจผู้คนกลับมาสู่คำถามง่าย ๆ ว่า วันนี้ฉันใช้ชีวิตด้วยความโกรธมากไปไหม วันนี้ฉันพูดแรงกับใครไปไหม วันนี้ฉันยังใจดีได้อีกไหม เรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่การขยายภาพเหตุการณ์ แต่คือการขยายความรู้สึกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นวันนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือการที่ผู้คนจำนวนมากพร้อมใจกันหยุด แล้วมองเห็นคุณค่าของคำว่า peace พร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย และเมื่อคนจำนวนมากรู้สึกบางอย่างพร้อมกัน นั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ลึกกว่าที่ตาเห็น เพื่อจะเข้าใจว่าทำไมเหตุการณ์นี้จึงสะเทือนใจผู้คนจำนวนมาก เราต้องถอยออกมาดูภาพรวมของสิ่งที่เกิดขึ้นจริงก่อน นี่ไม่ใช่กิจกรรมในวันเดียว ไม่ใช่ขบวนแห่ชั่วคราว และไม่ใช่โปรเจกต์ไวรัลออนไลน์ แต่มันคือการเดินทางจริงของคณะพระสงฆ์ที่ตั้งใจทำภารกิจชื่อว่า Walk for Peace ซึ่งเริ่มต้นจากเมือง Fort Worth ในรัฐเท็กซัส และมีจุดหมายปลายทางคือ Washington DC รวมระยะทางประมาณ 2,300 ไมล์ ใช้เวลาหลายเดือน และวันที่พวกท่านผ่านเมือง Richmond คือช่วงประมาณวันที่ 100 ของการเดิน วัตถุประสงค์ของการเดินไม่ได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนศาสนาของใคร ไม่ได้เป็นการรณรงค์ทางการเมือง และไม่ได้เรียกร้องนโยบายใด ๆ เป้าหมายหลักคือการย้ำเตือนเรื่องสันติภาพภายใน ผ่านการกระทำที่เรียบง่ายที่สุดอย่างการเดิน พระสงฆ์เน้นคำว่า mindfulness หรือการมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ และ loving kindness หรือความเมตตาเป็นสากล พวกท่านเชื่อว่าถ้าแต่ละคนดูแลโลกภายในของตนเอง ความสงบจะขยายออกไปสู่ครอบครัว ชุมชน และสังคมในวงกว้าง ตลอดเส้นทาง พระเดินวันละหลายชั่วโมง บางวันอากาศหนาว บางวันลมแรง บางช่วงถนนเปลี่ยวแทบไม่มีใครรู้ว่ามีขบวนนี้ผ่าน บางช่วงมีผู้คนมาต้อนรับมากมาย สิ่งที่สม่ำเสมอคือจังหวะก้าวที่ไม่เร่งรีบ การเดินเรียงแถวอย่างสงบ และการไม่ตอบโต้ต่อสิ่งกระทบภายนอก แนวทางนี้สื่อสารสารโดยไม่ต้องใช้เวทีใหญ่หรือคำพูดยาวๆ การเดินเองคือข้อความ เมื่อขบวนเข้าเขตเมืองต่างๆ โดยเฉพาะในรัฐเวอร์จิเนีย หน่วยงานท้องถิ่นและชุมชนเริ่มเข้ามามีบทบาท บางเมืองมีเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลความปลอดภัย บางแห่งมีพื้นที่พัก บางแห่งมีประชาชนจัดน้ำ อาหารหรือดอกไม้ให้ สิ่งที่เกิดขึ้นจึงกลายเป็นความร่วมมือระหว่างพระสงฆ์กับชุมชนเจ้าบ้าน มากกว่าการแสดงฝ่ายเดียว ในกรณีของ Richmond เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สังคมอเมริกันยังเผชิญความตึงเครียดจากหลายประเด็น ทั้งเศรษฐกิจ ความขัดแย้งทางความคิด และข่าวร้ายรายวัน ผู้คนจำนวนมากรู้สึกเหนื่อยล้าทางอารมณ์ บริบทนี้ทำให้กิจกรรมที่เน้นความสงบโดดเด่นขึ้นมาอย่างชัดเจน เพราะมันเป็นสิ่งที่ขาดแคลนในชีวิตประจำวัน อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญคือ บทบาทของสื่อสังคมออนไลน์ คลิปการเดินในเมืองก่อนหน้า ภาพพระเดินกลางถนนยาว และคำให้สัมภาษณ์สั้นๆ จากผู้คนทำให้เรื่องนี้แพร่กระจายไปไกล ผู้คนที่ไม่เคยรู้จักพระกลุ่มนี้มาก่อน เริ่มติดตาม บางคนวางแผนเดินทางมารอรับ บางคนตั้งใจพาลูกหลานมาดู ตัวอย่างของการอุทิศตนเพื่อสิ่งที่ไม่ใช่ผลประโยชน์ส่วนตัวในพื้นที่จริง ผู้คนที่มารวมตัวกันมีพื้นเพหลากหลาย มีทั้งครอบครัวที่มีลูกเล็ก ผู้สูงอายุ นักเรียน เจ้าหน้าที่ อดีตทหาร พนักงานออฟฟิศที่เพิ่งเลิกงาน และคนที่ยอมลางานเพื่อมารอ สิ่งที่พวกเขามีร่วมกันคือความรู้สึกว่า นี่คือช่วงเวลาที่อยากเป็นส่วนหนึ่ง กรณีของแม่และเด็กออทิสติก เป็นตัวอย่างหนึ่งของแรงจูงใจส่วนบุคคล แม่ไม่ได้คาดหวังการรักษาทางการแพทย์จากพระ แต่หวังให้ลูกได้สัมผัสบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน เรื่องนี้สะท้อนมุมหนึ่งของบริบทคือ ผู้คนจำนวนไม่น้อยกำลังมองหาพื้นที่ปลอดภัยทางอารมณ์ พื้นที่ที่ไม่ตัดสิน ไม่เร่ง ไม่กดดัน นอกจากผู้ชมทั่วไปแล้ว ยังมีองค์กรที่สนใจประเด็นสันติภาพและการอยู่ร่วมกันเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น กลุ่มที่ทำงานด้านการสร้างสันติภาพระดับชุมชน พวกเขาไม่ได้จัดงานใหญ่โต แต่ใช้โอกาสนี้พูดคุยกับผู้คนเรื่องความสำคัญของการสื่อสารอย่างไม่ใช้ความรุนแรง การฟังกัน และการจัดการความขัดแย้งในระดับครอบครัว สิ่งสำคัญอีกอย่างคือ การเดินครั้งนี้ไม่ได้จบที่ Richmond ปลายทางคือ Washington DC ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการเมืองของประเทศ แต่พระสงฆ์ย้ำเสมอว่า จุดหมายเชิงสัญลักษณ์ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด สิ่งสำคัญคือ การเดินทุกก้าวระหว่างทาง เพราะแต่ละก้าวคือโอกาสเตือนใจผู้คน ดังนั้น การรวมกันของหลายปัจจัย การเดินทางยาวนานที่มีวินัย ความตั้งใจชัดเจนเรื่องสันติภาพ สถานการณ์สังคมที่ผู้คนโหยหาความสงบ พลังของสื่อออนไลน์ที่เชื่อมผู้คน และการมีส่วนร่วมของชุมชนท้องถิ่น เมื่อนำทั้งหมดมารวมกัน ภาพพระเดินผ่านเมืองจึงไม่ใช่ภาพธรรมดา แต่เป็นจุดตัดของความพยายามส่วนบุคคล กับความต้องการส่วนรวมที่มาพบกันในเวลาพอดี แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องพระเดินผ่านเมือง ถ้ามันเป็นแค่นั้น เราคงดูคลิปแล้วเลื่อนผ่านเหมือนข่าวทั่วไป สิ่งที่ทำให้ผู้คนหยุดดู หยุดคิด และบางคนถึงกับร้องไห้ คือคำถามเงียบๆที่ลอยอยู่กลางอากาศวันนั้น เราจะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมจริง ๆ เหรอ หลังจากขบวนผ่านไป ถนนกลับมาเป็นถนน รถเริ่มวิ่ง ผู้คนแยกย้าย เสียงพูดคุยเบาลง แต่มีบางอย่างไม่เหมือนเดิม หลายคนยืนอยู่อีกพักหนึ่งเหมือนยังไม่อยากขยับ ราวกับว่ากลัวถ้าเดินออกจากตรงนั้น ความสงบที่เพิ่งสัมผัสจะหายไปพร้อมเสียงเครื่องยนต์ หญิงคนหนึ่งพูดเบาๆว่า ฉันอยากเก็บความรู้สึกนี้ไว้ใช้ตอนทะเลาะกับสามี อีกคนหัวเราะทั้งน้ำตา ฉันจะนึกถึงวันนี้เวลามีใครขับรถบาดหน้า คำพูดเหล่านี้ฟังดูเล็กน้อย แต่จริงๆ แล้วมันคือแก่นของเรื่องทั้งหมด เพราะการเดินครั้งนี้ไม่ได้ขอให้ใครเปลี่ยนโลกในวันเดียว มันแค่ชวนให้คนถามตัวเองว่า ก้าวเล็กๆ ในชีวิตประจำวันของฉันจะเปลี่ยนได้ไหม พระไม่ได้หยุดพูดเรื่องสันติภาพภายนอกอย่างเดียว แต่ย้ำเรื่องโลกภายในซ้ำแล้วซ้ำเล่า ท่านบอกว่า โลกที่วุ่นวายที่เราบ่นถึงทุกวัน สะท้อนจากใจคนที่วุ่นวาย ถ้าใจเรายังโกรธง่าย กระทบง่าย หลงตามคำพูดคนอื่นง่าย โลกเล็กๆ รอบตัวเราก็จะวุ่นวายตาม และโลกใหญ่ก็ไม่ต่างกัน นี่แหละจุดที่เรื่องนี้ดึงเรากลับมา เพราะมันไม่ปล่อยให้เราเป็นแค่ผู้ชมเหตุการณ์ดีๆ แล้วจบ แต่มันโยนภาระเบาๆ กลับมาในมือเราเอง ถ้าความสงบสำคัญจริง เราจะทำอะไรกับมันหลังจากวันนี้
ภาพเด็กออทิสติกที่ยกมือไหว้พระโดยไม่พูดสักคำ กลายเป็นภาพแทนคำอธิบายยาวๆ เขาไม่ได้เข้าใจปรัชญา ไม่รู้เรื่องการเมือง ไม่อ่านข่าว แต่เขารับรู้พลังงานบางอย่างที่ผู้ใหญ่จำนวนมากก็รู้สึกเหมือนกัน นั่นคือความอ่อนโยนที่ไม่มีเงื่อนไข แล้วเราที่โตแล้วผ่านโลกมามากทำไมถึงยากนักที่จะรักษาความรู้สึกแบบนั้นไว้ เรื่องนี้จึงไม่ใช่การเพิ่มดราม่า แต่คือการสะกิดใจให้เรากลับมามองตัวเองอีกครั้ง พระเดินมาไกล 2,300 ไมล์ แล้วเราเดินกี่ก้าวในใจตัวเองแล้ว เราเดินออกจากความโกรธบ้างหรือยัง เราเดินห่างจากคำพูดทำร้ายบ้างหรือยัง เราเดินเข้าใกล้ความเข้าใจคนอื่นบ้างหรือยัง เพราะความจริงที่อาจไม่อยากได้ยินคือ ถ้าเหตุการณ์วันนั้นเป็นแค่ช่วงเวลาซึ้งๆแล้วจบ โลกก็จะกลับไปเหมือนเดิม ข่าวร้ายก็ยังมี ความเกลียดก็ยังมี เสียงทะเลาะในบ้านก็ยังมี แต่ถ้าสักหนึ่งคน หนึ่งครอบครัว หนึ่งกลุ่มเพื่อน ตัดสินใจใช้ความสงบที่ได้สัมผัสวันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ วงกลมของผลกระทบจะค่อยๆ ขยาย พระเดินต่อไปยัง Washington DC แต่คำถามไม่ได้เดินต่อไปกับท่าน มันถูกทิ้งไว้ที่นี่ กับเรา กับชีวิตประจำวัน กับจังหวะที่เราจะเลือกตอบโต้ หรือเลือกหายใจลึกๆก่อนพูด และบางทีนี่อาจเป็นเหตุผลที่ผู้คนรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้พิเศษ เพราะมันไม่ได้ให้คำตอบสำเร็จรูป แต่มันให้กระจกบานหนึ่ง เราเห็นน้ำตาของคนอื่น เห็นรอยยิ้มของคนแปลกหน้า เห็นพระเดินช้าๆ และสุดท้ายก็เห็นตัวเองชัดขึ้น คำถามจึงยังค้างอยู่ หลังจากพระเดินผ่าน เราจะเดินต่ออย่างไร และคำตอบนั้นไม่มีใครให้เราได้นอกจากตัวเราเอง ถ้าต้องสรุปว่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้อะไรกับเรา คำตอบอาจไม่ใช่คำสวยๆ อย่างสันติภาพ โลกสวย หรือความหวังลอยๆ แต่เป็นบทเรียนที่เรียบง่ายจนเรามักมองข้าม สันติไม่ได้เริ่มจากโลก สันติเริ่มจากคน และคนนั้นคือตัวเราเอง ตลอดการเดินทางหลายพันกิโลเมตร พระไม่ได้เอาอะไรมาแจกนอกจากการกระทำที่สม่ำเสมอ พวกท่านไม่ได้มีป้ายคำขวัญใหญ่โต ไม่ได้ตะโกนแข่งกับใคร ไม่ได้โต้เถียงศาสนาหรือความเชื่ออื่น สิ่งเดียวที่ทำคือ เดินซ้ำๆทุกวัน ก้าวแล้วก้าวเล่า บทเรียนข้อแรกจึงชัดมาก สิ่งเล็กๆ ที่ทำซ้ำด้วยเจตนาดี มีพลังมากกว่าคำพูดยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยทำจริง ผู้คนร้องไห้ไม่ได้เพราะคำเทศน์ลึกซึ้ง แต่เพราะเห็นความจริงใจในการกระทำ โลกยุคนี้เต็มไปด้วยคำพูด เต็มไปด้วยโพสต์ เต็มไปด้วยความคิดเห็น แต่ขาดตัวอย่างของความนิ่ง ความสม่ำเสมอ และความเมตตาที่ไม่หวังผลตอบแทน ภาพพระเดินเงียบๆ กลายเป็นกระจกสะท้อนว่า เราอาจพูดเรื่องสันติมาก แต่เราใช้สันติน้อยมาก บทเรียนข้อที่ 2 คือ สันติไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นการฝึกทุกวัน ผู้ว่าประกาศวันพิเศษได้ ผู้คนรวมตัวได้ ข่าวรายงานได้ แต่พอวันนั้นจบ ชีวิตจริงต่างหากคือสนามฝึกจริง พระเองก็พูดชัดว่า โลกภายนอกสะท้อนโลกภายใน ถ้าใจเรายังวุ่น โลกที่เราสัมผัสก็จะวุ่นตาม นั่นแปลว่า สันติไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันอยู่ในจังหวะเล็กๆ เช่นตอนเราเหนื่อยแล้วมีคนพูดไม่ดีใส่ เราจะตอบกลับทันที หรือหยุดหายใจหนึ่งครั้ง ตอนเราผิดหวัง เราจะโทษคนอื่น หรือมองเห็นความทุกข์ในใจตัวเองก่อน นี่คือก้าวเดินแบบเดียวกับที่พระทำเพียงแต่เป็นก้าวในใจ บทเรียนข้อที่ 3 คือ มนุษย์ทุกคนหิวความอ่อนโยน ภาพผู้คนแปลกหน้ากลายเป็นเพื่อน แบ่งดอกไม้ แบ่งผลไม้ แบ่งรอยยิ้ม แสดงให้เห็นว่าใต้เปลือกของความต่างทางความคิด ศาสนา เชื้อชาติ มนุษย์มีความต้องการพื้นฐานเหมือนกัน คืออยากรู้สึกปลอดภัย อยากถูกรับฟัง อยากมีความหมาย การเดินครั้งนี้ไม่ได้สร้างสิ่งใหม่ แต่มันปลุกสิ่งที่มีอยู่แล้วในใจคนให้ตื่นขึ้น
บทเรียนข้อที่ 4 ลึกไปอีกระดับ การเปลี่ยนโลกไม่จำเป็นต้องเริ่มจากคนจำนวนมาก คนหนึ่งที่กลับบ้านไปแล้วทะเลาะน้อยลง คนหนึ่งที่เลือกฟังลูกมากขึ้น คนหนึ่งที่หยุดโพสต์คำเกลียด นั่นคือวงคลื่นเล็กๆ ที่ขยายต่อไปเรื่อยๆ พระไม่ได้เดินเพราะคิดว่าจะหยุดสงครามทันที แต่เดินเพื่อเตือนว่าคลื่นเล็กๆ เหล่านี้มีค่า บทเรียนสุดท้ายและอาจสำคัญที่สุดคือ เราทุกคนกำลังเดินอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ ทุกวันเรากำลังเดินไปทางใดทางหนึ่ง เดินไปหาความโกรธหรือความเข้าใจ เดินไปหาการแบ่งแยกหรือการเชื่อมโยง การเดินของพระแค่ทำให้เราหยุดดูว่าเส้นทางที่เราเดินอยู่นำเราไปสู่โลกแบบไหน ดังนั้น Pay off ที่แท้จริงของเรื่องนี้ไม่ใช่ภาพข่าว ไม่ใช่วันประกาศ ไม่ใช่ยอดผู้ติดตาม แต่คือคำถามเรียบง่ายที่ติดตัวเราไปหลังจากดูจบ พรุ่งนี้เช้าเราจะเลือกเดินแบบไหน ถ้าเราเลือกเดินด้วยสติ แม้เพียงก้าวเดียว โลกเล็กๆ รอบตัวเราจะเปลี่ยนทันที และเมื่อโลกเล็กๆ หลายใบเปลี่ยนพร้อมกัน โลกใหญ่ก็ไม่มีทางเหมือนเดิม นั่นแหละคือสันติที่จับต้องได้ ไม่ใช่สโลแกน แต่เป็นการใช้ชีวิตจริง ๆ ในทุกลมหายใจ ถ้าเรื่องราววันนี้ทำให้คุณหยุดคิด หยุดหายใจลึกขึ้น หรือรู้สึกอุ่นในใจแม้เพียงเล็กน้อย อย่าปล่อยให้ความรู้สึกนี้หายไปพร้อมกับคลิปนี้ เพราะการเดินทางของแรงบันดาลใจยังไม่จบ เรายังมีอีกหลายเรื่องจริง ผู้คนจริง และช่วงเวลาที่เปลี่ยนมุมมองชีวิตรอคุณอยู่ในตอนต่อไป กดติดตามไว้แล้วมาเดินทางไปด้วยกัน เรียนรู้วิธีฝึกใจให้สงบในโลกที่วุ่นวาย เห็นพลังของความเมตตาในชีวิตประจำวัน และค้นพบว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ภายในตัวคุณ อาจส่งผลใหญ่กว่าที่คิด ตอนหน้าบางทีอาจเป็นเรื่องที่ตรงกับชีวิตคุณพอดี และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของก้าวใหม่ที่คุณไม่เคยสังเกตมาก่อน อย่าพลาดการเดินทางครั้งนี้ไปด้วยกัน